ค่อยๆหมุนขวาครับดีครับข้ามอะไรแค่นี้ก่อน เอาคือ โอเคเข้ามหาลัยเลย อันนี้คือ มหาวิทยาลัยรังสิต เบรกนิดนึงครับมีลูกระนาด อยู่ช่องนี้นะ ค่อยๆครับเบรกนิดนึง ปล่อยเบรกครับเดี๋ยวเราตรงไปสุดทาง แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพราะมีลูกศรชี้ให้เราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน มองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายขึ้นมานะกดเบรกให้ช้านิดนึง ดูรถทางขวาไม่มีใครโอเคหมุนซ้ายครับหมุนค้ำอะไรแค่นี้ก่อน ไปตามทางชิดซ้ายไว้นะครับน้องเปียวนะ ชิดทางซ้ายไว้เลนซ้ายอยู่เลนนี้โอเคเอาขึ้นกลับตรงดีครับแล้วก็กดเคร่งเบาๆรักษาเลนซ้ายไว้นะครับเราขับช้าเราก็อยู่เลนซ้ายนี่ลูกระนาดสูงเลยนะโอเคครับเหยียบเบรกครับอันนี้ลูกระนาดค่อนข้างสูงเลยค่อยๆค่อยๆขึ้น ให้ล้อหลังลงจากลูกระนาดก่อน ได้ครับแล้วกดเคร่ง ดูรถแท็กซี่ข้างหน้าก่อนนะ เขาน่าจะเสร็จแล้วเราไม่ต้องแซงขวา เข้าไปแล้วโอเคไหมโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดูรถทางซ้ายมีใครออกมาไหมไม่มีเนาะโอเคกดเบรกให้ช้าลง ดูซ้ายซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนแล้วก็หมุนค้ำอะไรแค่นี้ก่อน ให้อยู่เลนซ้ายนะโอเครถตรงขึ้นครับดีครับกดเคร่งนิดนึง เราไปทางไปลานจอดโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทางไปลานจอด
ไปจอดค่ะ
ดูรถทางซ้ายก่อน นี่คันนี้จะออกมาไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้เขาออกไปก่อนให้เขาออกไปก่อน โอเคหมุนซ้ายตรงนี้ โอเคครับ มารถไหล เดี๋ยวเราจะจอดรถนะ เดี๋ยวครูจะให้จอดแนวทะแยงทางด้านขวา ขึ้นครับ โอเคจะจอดแนวทะแยงทางด้านขวาแป๊บหนึ่งไม่ใช่มีรถคันขาวหลบอยู่ เอาตรงนี้แล้วกันเปิดไฟฉุกเฉินเลย ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันสีขาวหยุดรถครับปุ๊บแล้วก็หมุนขวาสุด ให้หน้ารถเฉียงขึ้นไป แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้าย มองข้างหน้าทีอีกนิดนึงเอาพอได้แค่นี้หยุดแค่นี้เมื่อกี้เราหมุนขวาขึ้นซ้ายกลับสองรอบนับหนึ่งนับสองเข้าเกียร์ถอยหลังครับ โอเคแล้วปล่อยรถไหลช้าๆโอเคถ้าเห็นว่าท้ายรถเราห่างจากช่องเยอะเราหมุนซ้ายเยอะๆเลยครับหมุนซ้ายเยอะๆแล้วก็ปล่อยรถไหลด้วย ถอยด้านซ้ายเราก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายเนาะแล้วก็พยายามให้ท้ายรถด้านซ้ายของเราชิดคันสีขาวไว้ เพราะถ้าท้ายรถเราชิดคันสีขาวนะโอกาสจะไปชนรถทางขวาคือคันสีบอลทองแทบไม่มีเลย โอเคทางซ้ายโอเคละมองขวาเลย ปล่อยรถไหลช้าๆครับ เห็นหน้ารถเห็นกลางรถแต่ปล่อยรถไหลเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางขวาเห็นท้ายรถ ปล่อยรถไหลครับ ไม่ชนแล้วปล่อยรถไหลต่อให้รถอยู่ตรงกลางระหว่างซ้ายขวา ซ้ายที ขวาทีปล่อยรถไหลให้รถอยู่ตรงกลาง อีกนิดนึง พอหยุดปุ๊บเราหมุนซ้ายคืนขวากลับสองรอบนับหนึ่งนับสองดีครับปล่อยด้วยไหลช้าๆดูซ้ายดูขวา ถอยหลังเบาๆ โอเค ถอยนิดนึงครับให้ล้อหลังเราแตะเสาปูนข้างหลังเบาๆนะ อย่าให้หน้ารถเราเลย ล้ำ ขึ้นไปมากถ้าล้ำขึ้นไปมากเราจะกีดขวางรถที่ผ่านไปผ่านมาอีกนิดนึงได้ พอหยุดครับ ดึงเบรกมือก่อนแล้วเข้าเกียร์ P parking เลยโอเคครับ ปิดไฟฉุกเฉินเราสามารถถอยหลัง เข้าจอดในซองได้ในครั้งเดียวเลยนะ โอเคครับ